อยู่บ้านอะไรจ๊ะ
เธอผมทองน่ะ ฉันคุยกับ
โชคจะพาจะนำพาเจ้าไป
กลับมาแล้วนะวินเทอร์
โอ้โอเคเธอเออนายเห็นฉันแล้วยัง
เห็นแล้วนะฉันเห็นนายตลอดแต่ฉันไม่เห็นคนอื่น
อ้าวเหรอ โอเค
เดี๋ยวนายอาจจะค่อยๆเห็นนะ แบบที่รุ่นพี่บอกนะ
ได้เลยเดี๋ยวเราอาจจะต้องหลังจากพิธีกษัตริย์
ไปหาเพื่อนเลยค่ะ
เป็น เพราะแว่นตานายดำไปหรือเปล่า
จริง อันนี้เราเห็นด้วยน่ะต้องถอดแว่นก่อนนะ
ลองถอดแว่นดูสิ
โอ้ฉันแพ้แสง
อ้าวเหรอ
ใช่
งั้นไม่เป็นไรนะ
งั้นเดี๋ยวถ้ามันกลางคืนแล้วเราจะบอกนายนะ
ได้เลยโอ้เธอช่างจิตใจงดงาม
คือมันก็เหมือนใบหน้าของเราน่ะ เราไม่ปฏิเสธหรอก
หมายถึงจิตใจกับใบหน้าเธอเหรอ
ใช่แล้วน่ะ
ทำไมเธออวยตัวเองเก่งจังเลยอ่ะ
คือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครชมเราว่าหน้าตาดีเลยนะเราก็เลยต้องชมตัวเองเข้าไว้น่ะ
โอ้เธอก็สวยนะงั้นอ่ะ
ถ้าจะไปเชิญค่ะ
โอ้ยขอบคุณนะ นายเป็นคนแรกเลยที่ชมว่าเราสวยน่ะ
ใช่แถมยังจิตใจดีอีกโอ้สุดยอดไปเลย
ที่สุดจากห้องป่ะ
ตามฉันมาหรือเปล่า
ใช่แล้ว
เนี่ยอยู่บ้านอะไรจ๊ะ
รุ่นพี่หายไปไหนหมด
ฉันก็รู้ว่าฉันสวยแต่เธอไม่
พี่อยู่ข้างหน้าน่ะเขาอาจจะรอรับเพื่อนใหม่ ๆ มา
ยิงทนงองอาจในวิถีแบกศักดิ์ศรีค้ำคอแถมเดินมาสุดสายหน้าตาดีจริงนะไอชิป
โอ้
คนเดียว
เธออย่าตีกันนะ
จะเป็นมันจะเป็นที่ต้องนั่ง
อย่าทะเลาะกันนะ
นั่งได้ไหม นาโนนั่งได้ไหม
มาเลยจ้ะ
เอาชื่อนาโนน่ะ
ชื่ออะไรนะ
นาโน
เธอเป็นปีหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่เธอเป็นรุ่นพี่นะ
เธอชื่ออะไรกัน
ไปหาเพื่อนนะคะชื่อเลย
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
โอเคนาโนฉันชื่อคาทารีน่านะยินดีที่ได้รู้จัก ใช่
สวัสดี
ชื่ออะไรหรอ
ฉันขอย้ายมิติอีกรอบแล้วกัน
เจ้าไปอยู่คอล
เธอชื่ออะไร
มันจะเหมาะกับเจ้านะ
ไม่เราแค่ ชอบน่ะมันไม่ร้อนดี
ชื่อเลยจ้ะ
โอเค
แล้วเธอชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อคาทาริน่าเคทแล
แขกอยู่บ้านอะไรจ๊ะ
ดอฟ
เราขอเรียกเธอสั้นๆได้ว่าอะไรบ้าง
เคทก็ได้ หรือถ้าอยากยาวหน่อยก็ไม่เอาฉันอยากให้เธอเรียกฉันว่าคาทาริน่าเท่านั้น
โอเคได้คาทาริน่า
ฉันเออ
จุดหาแรกบ้านได้เลยค่ะ
อันนี้ พวกพวกเธอจะไม่ย้ายบ้านกันใช่ไหม
มันฉันไม่ย้ายอะ
ตั้งแต่ท่านใดที่ไม่ได้จะแลกบ้านหรืออะไรนะคะเดี๋ยว
เขาบอกว่าเขาเป็น
ให้ พากลับบ้านได้เลยนะ
งั้นฉันไปคุยกับเขาแล้วกันฉันเป็น extrovert
คือเราสามารถเป็น
เราไปด้วยเราเป็น Microsoft Word
ฉันพาเพื่อนมาลุมนายแล้วน่ะ
สวัสดีนายเป็น introvert เหรอ
เธอเห็นใครบ้างไหม
ดีเราเป็น Microsoft Word นะ
เห็นคนไหนบ้าง
นายเป็น introvert เหรอ
ใช่
สาวน้อย
แล้วเธอเล่น Microsoft Word แล้วเราเล่นอะไรอ่ะ
ฉันเป็น extrovert ยินดีที่รู้จักนะ
อ่าฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินค่ะแล้วยังไงต่อ
อ่ะอ่า
โอเค
มีใครบ้างในนี้
ซิมอนนายจะไม่คุย
ค่ะพี่ไวเฟิร์น
มี ชื่อแบบสั้นๆหรือเปล่า
มีใครจะแลกบ้านไหมอ่ะ
วาเลรี่
วา
ฉันต้องการให้แลก
ไม่ต้องแลกหรอกบ้านคิงกิกี้เราเนี่ยดีที่สุดแล้ว
วาเลอ
อ๋อวา
คิงกิกี้ไง
วาเลอรี่โอเค
เธอจะย้ายบ้านหรือเปล่า
อ๋อหมายถึงบ้านเราแพ้บ่อยเหรอครับพี่
เดินชิมบุฟเฟ่
ไม่แพ้เลยบ้านเราชนะตลอดเลยนะ
ไม่ใช่ เพราะว่าฉันก็จะไม่ย้ายเหมือนกันน่ะ ฉัน
ผมไม่ย้ายหรอก
กลัวว่าฉันทำความรู้จักเธอแล้วเธอจะไปอยู่บ้านนู้นบ้านนี้
ใช่ฉันปีหนึ่งฉันหน้าแก่
ก็จะจำเธอ ไม่ได้
นายชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อเลียมมิลเลอร์
โอเค ปีหนึ่งทุกคนเดินตามพี่เขาไปเลยพาน้องไปบ้านเลยจ้า
ใช่แล้ว
อย่าย้ายบ้านกันนะ
เดินตาม
เราไม่มีเพื่อนน่ะ
ใช่ฉันจะกลัวไม่มีเพื่อนอ่ะ
โอ้ฉันไม่หนีนายไปไหนหรอกนะวินเทอร์
โอเค
ยายวาเลอรี่รอฉันด้วย
คือพวกเธอขาสั้นกันเหรอ
เธอชื่ออะไรหรอ
อารีนา
คาทาลีน่าเขาเป็นลูกคุณหนูน่ะ
คาถา
ใช่ยายเธอเธอต้องเรียกฉันว่าคาทาริน่าเท่านั้น not อะคาทานะ
ได้เลย
โอเค
ไปกันเถอะบ้านของเรา
ถ้าเธอเรียกคาทาถ้านายเรียกฉันว่าคาทาฉันไม่หันนะยะ
ได้เลยคาถา
ยินดีด้วยนะคะนักศึกษาบ้านคิง
เอ้าขอบคุณครับศาสตราจารย์
คาทาลีน่าเพื่อนของเธอชื่อว่าอะไรนะ
เธอทำตัวสิ
อ้าวยายนี่ยายหัวทองนี่อีกคนนึงนะ
คาทาลีน่าดูเหมือนทุกคนคือจะลุมเธอแล้วนะ
ทำไมล่ะฉันไม่น่ารักตรงไหนว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ ผมน้ำตาลคาราเมล
เธอลืม ชื่อฉันเหรอ
ให้เวเป็นตัว E แล้วก็กด
น้องๆเรากดเข้าไปแล้วอะแต่ว่า
โอเค
map ยังไม่โหลดอะอย่าเพิ่งกด
ที่ฉั
enter นะคะ เรา map โหลดก่อนนะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ เข้าไปได้เลยค่ะน้อง
ฟิตมาดูสิหัวส้ม
อุ้ย
ขอบคุณ
สวัสดี เธอชื่ออะไรเหรอ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เออ ฉันเดลฟี่อ่ะ
ๆ น้องๆเข้าบ้านกันได้เลย
มา
เขาเขาเป็นอะไรอ่ะ
นาโนน่าจะหล่นลงไปหรือเปล่านะ
น่าจะทับดู
โอ้
พี่คะเพื่อนหายไปคนนึงค่ะ
เพื่อนโดนทรสูบครับ
ไปน่ะ
เอ้า
นาโนหายไปค่ะ
นานครับ
เหมือนน่าจะโดนธรณีสูบหรือเปล่า
เออ
อะไรอ่ะ มีกุหลาบลงมา
จะติดต่อเพื่อนได้ไหม
ไม่ได้เลยค่ะ ยังไม่
หนูไม่รู้จักอะไรนั่นนอกจากชื่อเลย
อ๋อ มันเป็นแหวนแหวน
เยี่ยมนายมาคนเดียวเหรอ
เราตั้งแถวไว้เลยแล้วก็เดี๋ยวพี่พาเดินไปตรงนู้น
เข้าแถวตามบ้านได้เลยนะคะ
ผมไปบอกไปบอกไปบอกเพื่อนเพื่อนๆเอาพี่ตาหนิงขับรถโคตรดีมาจอดปึ้ง น้องปีหนึ่งสามารถไปเข้าแถวในด้านห้องเรียนได้เลยนะคะ เข้าแถว ถ้าคนเยอะก็แบ่งเป็นสองแถวเนาะ
อยู่ติดกันแล้วกันนะไม่งั้นไฟมันจะลามต่อเป็น
มาครับ
ทอดๆนะจ๊ะ
มาในมาในเวทต่อไปครับ ในคาถาต่อไปนะครับเนี่ยจะเป็นคาถา เป็น Revelio นะครับ ไหนลองพูดพูดพร้อมกันสิครับ Revelio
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 โอเคครับ ซึ่ง Revelio เป็นคาถาที่เกี่ยวกับการเปิดเผยสิ่งที่ซุกซ่อนตามมุมต่างๆ อาจจะไปใช้สามารถมุมต่างๆ ของโรงเรียนได้ครับ ที่สามารถใช้แล้วสามารถเปิดเผยสิ่งต่างๆที่ซ่อนอยู่ครับ Revelio ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งลักษณะของคาถานี้จะเป็นคาถาที่ที่เมื่อใช้แล้วสามารถเปิดเผยของที่อยู่ตามมุมต่างๆ ซึ่งใช้ระยะเวลา cooldown ห้า วินาทีครับ และใช้ mana สองหน่วยครับ มา ต่อไปในคาถาต่อไปคาถาสุดท้ายในของชั้นปีหนึ่งนะครับ จะเป็นคาถาเกี่ยวกับการซ่อมพวกของที่ที่พัง คิดว่าเป็นคาถาอะไรครับ
Reparo
Reparo
ไว้ถูกต้องครับไหนเราลองมาพูดพร้อมกันสิครับ Reparo
Reparo
โอเคครับ ซึ่ง Reparo จะเป็นคาถาที่เอาไว้ในการซ่อมวัตถุที่พังหรือว่าที่ได้รับความเสียหาย อย่างเช่นจะเป็นอาจจะเป็นไม้กวาดของเราที่พัง หรือว่าจะเป็นในส่วนของยานพาหนะที่ได้รับความเสียหายครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันข้างหลังเลยครับ
หันไปข้างหลังได้เลยลูก
หันไปข้างหลังได้เลยครับ
ศาสตราจารย์ครับ
ใช่ครับ
ผมถามว่าซ่อมใจได้ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม ไม่น่าได้นะครับ
ซ่อมแซมคาถา Reparo ซ่อมแซม
ไม่ได้
สิ่งของที่เป็นกายภาพจ้ะถ้าซ่อมใจนี้ต้องซ่อมด้วยตัวเองนะจ๊ะ
อันนี้จะหันหลังมาเลยนะ
ไม่ได้ใช้คนซ่อมก็ได้ลูก
ใช่จ้ะ
คนไหนครับ มีไหมอะ
อ๋อขอเพิ่มเติมนิดนึงนะจ๊ะคาถา Reparo เนี่ยจำนอกจากจะมีคาถาแล้วเราจำเป็นต้องมีสิ่งของอีกชิ้นหนึ่งก็คือแกนหินพลังเวทนะครับผมจะเป็นอ่าแกนหินสีน้ำเงินเนาะที่เราสามารถซื้อได้ตรงร้านค้าของมหาลัยนะครับผมจะมีแกนหินพลังเวทขายอยู่อันละห้าร้อยแกลเลียนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่มีก็ซ่อมไปได้นะครับผมอ่าจินตนาการนะครับว่ารถคันนี้มันพังอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่ารถคันนี้มันพังเนี่ยเราทำการขึ้นไปสักรอบหนึ่งแล้วเป็นการเช็คว่าอุ๊ยมันพังจริงๆอ่ะอู้พังละทำยังไงดีหยิบไม้คทาออกมานะครับผมจากนั้นก็นำ Reparo ใส่สล็อตเอาไว้นะครับผมถ้าเกิดว่าในตัวเรามีแกนหินพลังเวทเนี่ยเราก็สามารถเริ่มร่ายเวทได้เลยนะครับผม Reparo อ่าจากนั้นก็รอสักพักหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นการเพ่งสมาธิและจิตเนาะในการทำให้สิ่งที่ของพังเนี่ยกลับไปคืนสู่สภาพดังเดิมอาจจะใช้เวลาสักครู่ในระหว่างนี้เราจะเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับผมถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามใช้ในสถานการณ์ที่ปกตินะครับผมถ้าสถานการณ์ฉุกเฉินเราอาจจะสู่ขีดตรงนั้นได้นะ อ่าตอนนี้จะเห็นรถนะครับผม กลับมาเป็นสภาพปกติเหมือนเดิมแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะไม่พังก็ตามแต่สมมติว่ามันพังนะครับผมตอนนี้ก็สามารถขับได้ปกติแล้วครับผม
ช่วยช่วยไล่ในหัวใจผมได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมซ่อมไม่ได้นะอันนั้นอาจจะต้องให้คนช่วยนะจ๊ะลองถามเพื่อนข้างๆดูสิหรืออาจจะบ้านอื่นก็ได้นะ
ระวังเขาจะทำให้มันหนักกว่าเดิมนะ
โอเคอย่าลืมนะจ๊ะแพโร่ต้องมีแกนหินนะครับผมอย่าลืมนะโอเคเรียบร้อยครับต่อได้เลย
และแกนหินนี่คือใช้ได้แค่รอบเดียวเหรอคะ
ได้ครับรอบเดียวครับ
ซึ่ง Reparo ของเราเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลา cooldown ห้าวินาทีนะครับ แล้วก็ใช้ mana เนี่ยห้าหน่วยนะครับ โอเคครับ นักศึกษามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
สอบถามได้นะในเนื้อหาที่สงสัย
สงสัยในเนื้อหาตรงไหนหรือเปล่าครับสามารถสอบถามได้นะครับ
นี้จากวันนี้
ก็คือจะต้องใช้
ผม สงสัย
ควบคู่กัน
ตรงคาถาซ่อมรถนะครับ มันซ่อมใจให้เพื่อนผมไม่ได้จริงๆครับ
ซ่อมไม่ได้ครับนักเรียน
ผมมีคำถามอะครับ
ครับ
บ้านข้างๆมีแฟนยังครับ
ระบุชื่อได้ไหมจ๊ะ
โสดนะคะ
ไม่รู้อะครับ
ครับคนไหนครับ
ชื่อเขาอะ
บอกชื่อมาเลยครับ
เอากันตรงนี้เลยเหรอครับนักเรียน
อ่าลองวิ่งวิ่งไปหาเลยครับ
เออแล้วคือต้องมีทั้งสองอย่างควบคู่กันไปถึงจะใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ
ใช่ครับผมต้องมีทั้งเวทและแกนหินด้วยนะครับผมตามรีแพโร่นะ
ขอบคุณค่ะ
ริโอนี่ cooldown เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ mana เท่าไหร่คะ
เกอร์เพื่อนใครยังไม่เช็คชื่อด่วนเลยเพื่อน
อ่า ริเวโอ cooldown ห้าวินาทีครับ ใช้ mana สองหน่วยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ามีข้อมูลตรงไหนที่นักศึกษาอ่าไม่ทันหรือเปล่าครับ สามารถสอบถามได้นะครับ
ได้ทุกประเภทคาถานะเพราะถ้าจำไม่ได้อ่านในหนังสือได้เลย
ข้างนอกนะครับคิง
เออ
เรียบร้อยจ้า
แคทาลีนาใช่ไหม
ใช่
คาทาลีนา
ลำดับที่สอง
กระเป๋าอะไรนะครับ
หนึ่งเจ็ดเก้าลำดับในเทลำดับที่สอง
ครับ คนต่อไปเลยครับ
ครับ
เออกระเป๋าฉันหายไปไหนไม่รู้อะ
อะไรอ่ะ
สวัสดีจ้าเด็ก
เข้าโถง
เดินเดิน
เข้าโถง
เข้ามาลูกเดินเข้ามาก่อนลูก
ทุกคนเข้าข้างในอ่ะ
เด็กๆเข้าไป
เข้ามาเข้ามาข้างใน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 ครับอ่า
ทุกคนถอยมาก่อนทุกคนถอยมาก่อน
เข้ามาครับ
ถอยมาข้างหลังเลย
ยังไม่ออกนักศึกษากลับเข้ามาครับผม
เด็ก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 วิ่งเข้าโถงวิ่งไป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 โถงวิ่งนะวิ่งนะอย่าไปวิ่งไปโถง
นักศึกษาวิ่งไปโถงเลยลูกวิ่งไปเลยวิ่งเอา
วิ่งไปโถงวิ่งไปโถง
ไปไหนกันจ้า
สาววิ่งไปโถงสาววิ่งไปโถง
เด็กๆข้าพวกศาสตราจารย์
ยังไม่ถูกนะครับอันตรายให้วิ่งกลับไปนะครับวิ่งกลับไปนะ
ตาบอดหรือเปล่าน่ะ
วิ่งกลับไปนะลูก
วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวนี้เลยไป
วิ่งกลับไป
รีบเลย
กลับไปเร็วลูกวิ่งกลับไป
บ้านคิงครับใครมีน้ำยากินเลยครับ
มีใครสลบหรือเปล่าเดี๋ยวก่อน
ทุกคน
นักศึกษาถ้าเห็นเพื่อนสลบเพื่อนไปด้วยนะลูก วิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลย
คิงถ้ามีน้ำยากินน้ำยาเลยครับ
อุ้มเพื่อนกันไปเลยด้วยนะ
นะครับวิ่งไปที่โถงครับ
นักศึกษาวิ่งไปเลยครับนักศึกษา ศาสตราจารย์ช่วยปกป้องให้
ครับไปเลยครับวิ่งไปที่โถงนะต้องหันหลังกลับมานะต้องสาทุกคนที่โถงนะครับ ทุกคนไม่ที่โถงนะครับ
วิ่งเลยนะวิ่ง
กลับมาที่โถงเลยนักศึกษา
วิ่งไปที่โถงเลยครับ
ใครใครเห็นเพื่อนสลบอุ้มเพื่อนหน่อยนะครับ
ทุกคนวิ่งไปเลย วิ่งไปที่โถงเลยนะครับวิ่งไปที่โถงเลยนะ วิ่งไปที่โถงเลยครับนักศึกษาทุกคน วิ่งไปที่โถงเลยครับ
ทุกคนวิ่งหนีไปโถงครับทุกคนวิ่งหนีไปโถง วิ่งไปโถงวิ่งหนีไปโถงครับวิ่งหนีไปโถงวิ่งหนีไปโถงครับ
วิ่ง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 
วิ่งกลับโถง
ห้ามบอก
กำลังพาเด็กไปห้องโถงนะครับกับวิชาปรุงยา
วิ่งกลับโถงให้หมดเลยครับวิ่งกลับโถงครับ วิ่งกลับโถงเลย
ไปไปไปเข้าเข้าเข้าโถงก่อนก็ได้ครับเข้า
วิ่งไม่สายนะครับนักศึกษาทุกคน
โอ้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะฉันจะไปเรียนแต่ว่า
เอ๊ะเราถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อยู่หน้า
ตู้เซฟบุกอ่ะ
ฉันฉันอยู่ตรงต้นไม้เก้งนะฉันกำลังจะออกไปเรียนแต่ว่า พอฝนตกปุ๊บศาสตราจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องไปไหนแล้วนะ
ฉันก็อยู่ต้นไม้เก้งค่ะวันนี้เธออยู่ไหนน่ะ
เนี่ยเนี่ยฉันอยู่ตรงต้นไม้เก้งเลยเนี่ย
อยู่เธอต้นไม้เก้งไม่ได้มีคนเดียวนะ
ฉันขอโทษได้ไหมล่ะฉันหาเธอไม่เจอน่ะ
ก็หาเธอไม่เจอ
วันนี้ฉันอยู่หน้าตู้กับมาฟิน
หน้าตู้ไหม
โอเคเธอเจอกันหน้าตู้นะ
ฉันได้อินเซนดิโอละแค่นั้นแหละ
บ้านคิงกิโดรา พี่เฟกก็จะมา
แล้วฉันแรกเลย
อ่าเดี๋ยวคนวิ่งมาเร็วครับวิ่งมาเร็วครับเข้ากันทางนี้เลยนะ เข้าผมไปเลย
ปึ๊บแล้วฉันแรกเลย
วิ่งมาทุกคนวิ่งเข้าโถงเลยครับวิ่งเข้าโถงเลยวิ่งมา
ไปนะครับวิ่งเข้าไปเลยครับวิ่งเข้าโถงกันไปเลยครับเข้าโถงทุกคนวิ่งเข้าโถงไป
เข้าเลยเข้าโถงครับเข้าโถงด้านในครับ
เราต้องสู้กับอะไรเหรอคะสจ
สู้กับตัวเองเลยตอนนี้
โอเค
ก็อย่างที่เขาว่าไงว่า ความมืดเขา
เขาไปทำไมเขาแข็งแกร่งคุณเราเขาแบบอ่อนแออยู่ไม่ใช่หรอทำไมอยู่ดีเขาแข็งแกร่ง
ถ้าเขาได้หอกขับไปทั้งสามชิ้นนะเธอ
หอกครับเหรอคะ
ใช่
นี้เขาบ๊อบ
มึงตกใจผมไม่รู้เลย
เขาได้หอกครับไปครับครับบ๊อบครับ
เผื่อน้องไม่รู้เผื่อน้องไม่รู้เลยกูก็เล่นเผื่อน้องไม่รู้
โอเคโอเคโอเค
โอ้โห
ใช่เพราะว่า
อย่าลืมดูข้าวด้วยนะคะอย่าลืมกินข้าวกันนะคะ
ขอบคุณที่เตือนค่ะ นั่นแหละน่าจะเป็นพอเขาได้หอกกลับไปทั้งสามชิ้นไงเขาเลยแข็งแกร่งขึ้นที่ผอเขาเคยบอก
ได้นะเราอยากทำความรู้จักกับ
เฮ้ยแล้วเธอจำได้หรือเปล่าที่มีวันหนึ่งที่เราผอเรเวลเขามาไง
อ๋อแต่เห็นว่าเราผอเรเวลก็เป็นคนทรยศเหรอคะสจ
เราวะเราไม่รู้สิแต่เห็นเขาบอกว่าเฮ้ยหรือว่าเขาก็ตามสัญญาที่เขาบอกว่าเขาจะกลับมาเขาก็มาทำอะไรนะ
ไม่มีโอกาส
ไม่
แค่เห็นหน้าแล้วก็ลืมใจ
หรือว่าไม่นะ
มันไม่มาหรอกค่ะแต่อีกแค่บาเรียด้านนอกแตกอะบาเรียบ้านแข็งแกร่งกว่าเยอะเลยค่ะ
ใช่หรอคะ
หนูเชื่อใจศาสตราจารย์นะคะ
หนูเชื่อใจศาสตราจารย์
เธออาจจะต้องเรียกว่าแคทกับ
ใช่ค่ะหนูเชื่อใจค่ะ
ไม่งั้นเพื่อนจะไม่รู้ว่า
ดูด้วยว่าศาสตราจารย์ศาสตราจารย์มีกี่คนดูเออ
สายสมุนไพรสาย support
จริงในรอบกี่ปีที่มีศาสตราจารย์เยอะขนาดนี้ ตัวฟรีลูกตัวแพง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับยังไงตัวฟรี
ไปไปไป
มีใครยังไม่ได้คะแนนไหมครับตอนนี้จะปิดลงทะเบียนปิดลงทะเบียนแล้วนะครับ
ตกใจเลยเวอร์
มีเหลือด้วยเหรอ
ยีทำไมจันสไปรุยหน้ามันช่วยเด็ก
ยังกลับไปที่ห้องไม่ได้นะ
อ๋อใครนะ
มาแล้วไม่ใช่หรอครับ
ไม่ค่ะพี่ช่วยได้
ไม่ได้นะ
หมายถึงว่าเราจะเราจะปิดลงทะเบียนวิชาคาถา
นะคะ
แต่ว่าคะแนนยังรับได้เหมือนเดิมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
มีน้องคนไหนไม่ได้เกาะไหมคะ
ทั้งสองฝั่งเลยน่ะ
พีเฟกสเตลล่าพูดถูกทุกอย่าง
ใครอยากได้ฮิวไหมคะลูกสาวอ๋อไม่ให้ค่ะ
แล้วตอนแรกอะโรงอาหารอะอาจจะเดินลงไปแต่ไม่กล้าลงอะ
เฮ้ยระวังด้วยนะที่บ้าน
ไม่ยืนเรียงหน้ากระดานเป็นบอยแบนด์เลย
เรายืนรวมกันอย่างนี้น่าจะดีเหรอลูกกระจายกันหน่อยดีไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกศาสตราจารย์
รวมกันเราอยู่ค่ะ
คนนั้นได้ไหมคะ
ดูแลคนที่บ้านด้วยนะ
ไม่ใช่โรงงานตายหมู่หรอคะ
ผีนางรำก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ
ทำไมอ่ะมีมีอะไรเหรอ
เราจะไปที่บ้านอ่ะระวังด้วยนะ
ก็ลองดูระหว่างศาสตราจารย์กับผีนางรำอ่ะใครมันจะแจ๋วกว่ากัน
มีข่าวข้าวสารส่งมาบอกว่าเขาจะมาที่บ้านเราครับ
ว้าใครใครฝากข่าวมาคะไม่มีค่ะ
ข่าวอะไร
ข่าวปลอมหรือเปล่า
เราไม่ได้ยินเลย
หรือเปล่า
ใช่ข่าวปลอมข่าวปลอมลูก
ไม่ใช่ข่าวจริงหรอกลูกเขาอาจจะ
ใช่ใช่เขาไม่มาหรอกเขาเขาจะบอกว่าจะมาที่นี่เขาไม่มาหรอกหรอกเป็นข่าวปลอมเราอย่าจะตกตกตื่น
บ้านเรามี